ประกาศนะครับตามหานะครับเจ้าของรถคันนี้นะครับ เป็นเวฟปลาวาฬนะครับ 125i ปลาวาฬนะครับ ก็ มาจอดนะครับหน้าร้านนะครับตั้งแต่ วันงานเครื่องเคลือบนะครับ วันที่อะไรตาล มาจอดวันที่อะไรนี่6หรือ7 6หรือเปล่าหรือวันที่7วันที่7เด ฮะ เรามาต่อกันนะครับข้อมูลนะครับช่างตาลบอกว่า มาจอดนะครับตั้งแต่วันที่6นะครับวันที่เขาแห่นะครับตอนกลางวันนะครับ การหาเจ้าของด้วยนะครับใครเคยเห็นรถคันนี้นะครับก็ บอกด้วยนะครับว่าอยู่ที่ร้านของเรานะครับ เล่นมาทิ้งอย่างนี้ไม่ได้นะครับ นี่ เวฟปลาวาฬนะครับ นี่มารับด้วยนะครับ